เพิ่งเล่นแต่ว่าชนะเยอะอยู่นะครับ มา เฮ้ย โอ้โคนทำงานหน่อย หน้าขุนครับผม ดูดีเลยนะเนี่ย หมากเราเดินดูดีเลยดีเลย คุณจะไปไหนเชีย จอหน้าคุณครับ ดันครับ ดันครับ มาครับ มาครับ เดี๋ยวเขาจะต้องแยงแล้ว มาครับ แยงมาเร็ว ไม่ยอมแยงเอาเราชิงแยงเองก่อนก็ได้ กินนะผม กินครับ <laughs> แยงครับ โอ้โหกินครับผม มาครับ แน่ อ่ะกินเข้าไปครับ เราฟันโคนนะครับบอกเลย หนึ่งตาแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม เดินขึ้นไปครับ กินมาไปเลย แหมไม่ยอมกิน งั้นเรากินเองก็ได้ไม่ยอมกินเหรอ เปิดลูกกินเรือครับผม หรือว่าเรากินโคนดี โอ้โหอยากกินโคนนะ อ่ะตัดใจกินโคน ตัดใจกินโคนครับ <laughs> กดครับผม กดหน้าขุนครับ <laughs> กินม้ากินม้า ตายเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอาเรือลุกทีเดียวตายแล้ว เรือเขามาผูกไม่ได้นะผูกมาม้ากระโดดหม่ำเลยนะครับ <laughs> เสร็จครับเอาเรือลุกด้านบนนะครับถ้าเขาพยายามแบบ เอาเรือมาต่อผมก็กระโดดมาลุกด้านล่างก็ตายเหมือนกันครับยังไงก็ตุยนะครับ ดูซิว่าเขาจะแก้ปัญหานี้อย่างไร ป้องกันตานั้น ลูกครับผมเสร็จขอบคุณครับ